เวลาที่ทุกคนฟังเรื่องผีเคยได้ยินคำว่าเปิดกรุวัดดอนกันไหมครับ แล้วทำไมต้องวัดดอนเป็นเปิดกรุวัดพระแก้วไม่ได้เหรอ จริงๆแล้ววลีนี้มีที่มาจากวัดดอนจริงๆนะครับ ย้อนกลับไปในปี สองสี่สี่สอง ในสมัยของรัชกาลที่ ห้า ป่าช้าวัดดอนเคยเป็นสุสานหลักที่ใช้ฝังศพชาวจีนพ้นทะเลที่เสียชีวิตในสยาม รวมถึงศพไร้ญาติและศพจากโรงพยาบาลเทียนฟ้า ต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เนื่องจากพระนครเป็นจุดที่ถูกทิ้งระเบิด และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมหาศาล ทั้งจากระเบิด โรคห่าระบาด และความอดอยากจากสงคราม สุสานแห่งนี้จึงกลายเป็นจุดที่มีการฝังศพมากที่สุดในกรุงเทพ โดยมีการฝังศพทับถมกันเป็นแสนๆศพ ด้วยจำนวนศพที่มากขนาดนั้น ก็เลยทำให้มีเรื่องเล่าลึกลับมากมาย ส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุคนทำให้วลีเปิดกรุวัดดอนกลายเป็นวลีติดปากที่ทำให้ทุกคนเข้าใจความหมายในทันที ว่าเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวและลึกลับจากสถานที่แห่งนี้นั่นเองครับ ปัจจุบันป่าช้าวัดดอนถูกบูรณะกลายเป็นสวนสุขภาพสุสานแต้จิ๋วสามารถไปออกกำลังกายท่ามกลางสุสานกันได้นะครับ ส่วนผมนั้นขอบายดีกว่า